กี่องศาเนี่ย
แบบอบมาก
30 เนอะ40 มั้ง
พร้อมนะ 30 กว่า อ่ะอยากให้พี่น็อตพูดถึงวัตถุประสงค์ของเวทีนี้เป็นที่ไปที่มาเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับ ก็คือนะฮะเวที Mister Smart Thailand นะฮะอันเนี้ยปีนี้เป็นปีแรกเลยของเรานะฮะวัตถุประสงค์เนี่ยก็ที่รู้กันอยู่แล้วนะฮะว่าเราเนี่ยต้องการที่ หาตัวในแบบนะฮะหาผู้แบบว่าที่มีแบบว่าความสามารถต่างๆนะฮะแล้วก็ทางน็อตเนี่ยโชคดีมากเลยที่น็อตได้แบบว่าผู้สนับสนุนที่ดีแล้วก็ประธานจัดงานที่ดีอย่างคุณเจเน็ตนะฮะที่แบบว่าในนามของ Call Play แล้วก็ Handsome Call นะครับผมแล้วก็ส่วนมากจะบอกเลยนะครับว่าเด็กๆทุกคนที่มาประกวดเนี่ยคือเราจะเห็นได้ว่าทุกคนมีศักยภาพมาก และอีกอย่างที่เราเห็นเนี่ยคือเราได้โค้ชที่ดีอย่างแบบพี่ป้อมนะฮะแล้วก็แม่อ้วนพี่กำปั้นนะฮะมาช่วยเขาเรียกว่าเกลาเด็กให้แบบชัดเจนและสมบูรณ์มากขึ้นครับ
ครับผม
ค่ะ Mister Smart นี่เขาแตกต่างจากเวอื่นๆใน way ผู้ชายแบบที่เราเห็นแตกต่างยังไงบ้างอะ
แตกต่างนะฮะที่แน่ๆเลยนะฮะเรารับ trans man ด้วยนะฮะอันนี้แตกต่างแน่นอนฮะรับ trans man นะฮะรับLGBTQ เดี๋ยวนี้เป็น IN+ นะฮะแล้วก็รับชาวต่างชาติด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเพราะว่าเราต้องการที่จะเปิดโอกาสให้กับทุกๆคนเลยถือว่าเป็นเวทีแรกของประเทศไทยที่เราสามารถเปิดกว้างได้มากขนาดนี้ครับ
พอเปิดกว้างขนาดนี้แล้วคุณสมบัติที่ต้องมาประกวดจะต้องเป็นแบบไหนที่มันจะถูกจริตเวทีเรา
ที่แน่ๆนะฮะบอกเลยนะฮะเวทีของเรานะฮะมี2มงด้วยกันนะฮะ2มงในความหมายคือมี2มงกุฎนะฮะเราจะแบ่งเลนส์นะฮะของอายุนะฮะ จะแบ่งเป็นนะฮะอายุ18นะครับถึง26นั่น1มงนะครับผมแล้วก็27นะฮะถึง40อีก1มงด้วยกันนะครับ
โอ้ 40เลยว้าว
ใช่ครับ 40ไปเลยนะครับอ่าฮะ
อ่ะอยากให้แนะนำ3คนเป็นยังไงบ้างอ่ะเอาพี่ป้อมก่อนเรามาอยู่ในส่วนไหน
ก็ในส่วนของพี่ป้อมก็จะมาอยู่ในส่วนของ แฟชั่นแล้วก็เกี่ยวกับความหล่อความเท่เกี่ยวกับเรื่องการดูแลผิวพรรณว่าเอ้ยทำยังไงหรือว่า ควรทำแบบไหนหรืออะไรที่เหมาะกับตัวเองก็จะช่วยปรับแล้วก็ช่วยทำให้น้องๆอ่ะอย่างน้อยๆจบจากการประกวดเนี้ยโหได้วิชากลับไปดูแลตัวเองได้แบบดีเลยแหละ
ต่อยอดได้อีกเยอะ
ให้พี่ป้อมแนะนำอยากให้เขาเตรียมตัวยังไงมาก่อนสมัครถ้าใน part ของเราที่เราจะโฟกัส
ของพี่ป้อมมาเหรอใจมาก่อนเลยแต่เท่าที่เห็นนี่คือใจมาเกินร้อยว่าคนสมัครค่อนข้างเยอะมากก่อนอันนี้ขนาดแถลงข่าวก็คือพี่น้อยก็คุยกันตลอดเวลาบอกว่าพี่น้อยก็ดีใจมากเพราะว่าจริงๆเนี่ยเราพูดตรงๆว่า
ค่ะ อืม
ก่อนหน้านี้พี่น็อตจริงๆอ่ะเรามาในที่ปรึกษาแค่นั้นแหละแต่ว่าคุยไปคุยมาพี่ว่าเธอมาช่วยฉันแล้วก็คือเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเราก็เลยมาเต็มที่แล้วก็คือก่อนหน้านี้เราคุยกันทำยังไงดีกลัวเด็กไม่มาประกวดเพราะว่าเวที
อ่า อ๋อ อ่า
มันเยอะ
แบบ มันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบไหนเราต้องคอยติดตามกันว่ามันเป็นแบบไหนแบบไหนก็นั่งคิดกันอยู่ว่าเอ๊ะหรือเราจะต้องแบบมีหน้าม้าเด็กที่มาประกวดสรุปเมื่อวานนี้พี่น็อตบอกว่า
ค่ะ อ่า
เราดีใจมากที่คนมาประกวดเยอะซึ่ง
เยอะมากฮะ
อันนี้น่าจะเป็นนิมิตหมายหรือเป็นสัญญาณอย่างใดอย่างหนึ่งที่อุ๊ยมันได้เกิดการแบบเปิดกว้างขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเวทีที่เปิดกว้างพี่ป้อมบอกเลยว่าต้องมาดูเวทีนี้เท่านั้นเลย
ใช่
อืม part ของกำปั้นเรามาดูในส่วนไหน
ก็ผมก็จากประสบการณ์นะฮะที่ดูแลตัวเองมานะครับแล้วก็ถ่ายแบบแนวเซ็กซี่มา10 ปีเนี่ยครับก็จะเอาวิชาความรู้ทั้งหมดเนี่ยมามอบให้กับน้องๆนะครับแล้วก็มาแนะนำกันในเรื่องของการดูแลร่างกายอย่างไหนนะที่ก่อนที่จะถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เรื่องของบุคลิกเรื่องของการดูแลหุ่นเรื่องอาหารการกินอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับผม
อืมแล้วพี่กำปั้นแนะนำน้องๆที่แบบว่ากำลังเข้ามาสมัครแล้วต้องเตรียมตัวยังไงในส่วน body
สำหรับผมเองเนี่ยผมขอเน้นเรื่องของ body เพราะว่าเรามาในสายนี้นะครับผมคิดว่าคนเราเนี่ยไม่ว่าจะหน้าตาแบบไหนนะครับแต่ถ้าเกิดเรามี body ที่ดีเนี่ยผมว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วก็มันบ่งบอกถึงเรื่องของวินัยด้วยนะครับถ้าเกิดมีหุ่นที่ดีเนี่ยต้องมีวินัยที่ดีด้วยนะการทำงานในวงการบันเทิงก็ต้องอาศัยวินัยที่ดีด้วยนะครับที่ต้องพบปะเจอกับผู้คนอะไรในสังคมของแวดวงการบันเทิงนะฮะเราก็อยากจะปลูกฝังเรื่องของวินัยด้วยนะครับผมเรื่องของ
อา ใช่
body เนี่ยแหละผมขอจะมองเป็นจุดแรกเป็นจุดสำคัญสำหรับผมนะครับผมก็ฝากน้องๆนะฮะใครที่อยากจะมาลงเวทีประกวด คำว่า smart ก็คือคำว่าเท่คุณต้องมีความเท่มีความ cool อยู่ในตัวนะฮะแล้วก็เรื่องของทัศนคติด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของ body ด้วยยังไงเดี๋ยวเรามาให้ความรู้กันนะครับ
ในสองพี่อ้วน เราได้รับมอบหมายหน้าที่ตรงไหนในการ
ก็พี่อ้วนก็จะมาดูเกี่ยวกับเรื่องการแสดง เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์ทุกคนเนี่ยในชีวิตประจำวันก็คือการแสดงนะ
ครับ
การถ่ายรูปการเดินการอะไรก็แล้วแต่มันจะต้องมีบุคลิกที่ดี และโดยเฉพาะตอนนี้นะคะวงการบันเทิงเนี่ยค่อนข้างจะมีมากมายหลายสาขาทีวีก็มีมากมายที่เขาเปิดละคร เปิดหนังกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ บุคลากรทางในวงการบันเทิงเนี่ยนะตอนนี้บอกเลยนะว่าขาดแคลนจริงๆ เพราะว่ามันมีมากมายหลายบทบาทจริงๆนะคะ แล้วก็เราก็จะมาดูในเรื่องของการแสดงนะคะว่าการแสดงของเขาเป็นยังไงคนไหนมีแวว แล้วก็ไปเสริมยังไงที่เขามีแววแล้วว่าให้เขาโดดเด่นขึ้นมานะคะมันก็จะครบพอดีเลยไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุคลิกภาพเสื้อผ้าหน้าผมแฟชั่นแล้วก็การแสดง
แฟชั่น
แล้วส่วนการแสดงของพี่อ้วนเนี่ยบอกเลยว่า ไม่เน้นว่าคุณจะเป็นเพศอะไรก็แล้วแต่นะคะมีที่ว่างเสมอสำหรับคนที่มีใจรักในการแสดงนะคะแล้วก็หลายคนที่มาแล้วเนี่ยมีโอกาสที่พัฒนาได้มีแววได้นะคะเราก็จะผลักดันนะคะแล้วก็เวทีนี้ที่ชอบมากๆก็คือเป็นเวทีที่เมื่อกี้นี้โอ้โหน้องๆนี่ไม่รู้เลยนะคะว่าเป็นทรานส์
ใช่
แม
<chuckles> หล่อ
น หล่อเราเดินเข้าไปเอ้ย
เราเขินเลยผมนี่เขินเลยอ่ะ
เราว่าตายแล้วหล่อขนาดนี้มาเป็นแฟนพี่ไหม
อ่า
เอาแล้วยังไม่ทันเริ่มเลย
ใช่ใช่คือคนหล่อแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาเป็นทรานส์มารู้ที่หลังแล้วก็
อายุเยอะด้วยใช่ไหมบางคน40แต่ยังดูเด็กอยู่เลยอะ
ใช่ แล้วบางคนเนี่ยที่อายุ40กว่าขึ้นไปแล้วแต่ว่าเขายังดูดีอยู่
เออ ครับผม
แล้วทำไมเราไม่เอาโอกาสตรงนั้นที่เขายังดูดีอยู่ยังรักตัวเองบางคนรอโอกาส
อืม
นี่แหละคือโอกาสของคนที่มีวัย40ที่จะได้เข้ามาโลดแล่นในวงการนะคะเยอะแยะเลยเนาะในวงการ
ใช่
ใช่
บันเทิง
ใช่
จริง
ไม่พอจริงๆค่ะ
เลยครับ
สมัยนี้คนดูแลตัวเองกันเยอะมากขึ้นนะครับเราก็ต้องเปิดโอกาสเมื่อก่อนเวทีประกวดได้แค่เท่าไหร่25
ใช่ครับ
30เหรอครับ
25
26
25 26
แต่ตอนนี้เราเพิ่มเป็น40 ว้าวดีใจด้วยฮะ
40 เลย
อย่างเมื่อกี้พี่น็อตอย่างพี่ป้อมบอกว่าระหว่างทางมันจะมีนู่นนี่นั่นเราลองบอกได้ไหมว่ามันมีอะไรที่ ฟังแล้วมันจะว้าวที่สุดโอ้ไม่น่าเชื่อ
ที่แน่ๆมีชุดว่ายน้ำ
ว้าวว้าว
ว้าวมาล่ะ <laughs> มีชุดว่ายน้ำ
ว้าว ครับผม
มีอาจจะแบบมี underwear มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเราผู้ชายอะความเซ็กซี่มีอะไรไม่มากทุกคนก็ทราบอยู่แล้วเราจะ present อย่างนั้นออกมายังไงให้มันสมบูรณ์แบบและให้มันดีที่สุดอันนี้ถือเป็นความว้าวของเราแล้วเราคิดว่าเวทีของเราเป็นที่จับตามองของทุกคนเพราะว่าเนื่องจากผู้สมัครแต่ละคนเนี่ยเขาคงเห็นแล้วว่าแซ่บว่าเผ็ดมากแค่ไหนอะไรเงี้ยฮะอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ความว้าวของเราแล้วก็ส่วนในเรื่องของสิ่งต่างๆเนี่ยเราก็จะมีโค้ชแต่ละท่านเนี่ยคอย กล่อมเกลาให้มันออกมาสมบูรณ์แบบและกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นครับ
สุดท้ายให้ตัวแทนหนึ่งคนฝากครับกับเวทีน้องใหม่แต่ว่าไฟแรงมาก
<laughs> ไฟแรงมาก
เจ้าของเลยเจ้าของเวทีเ
เออ
อ่า
ลย
ยังไงนะคะในฐานะนะคะแล้วก็ทางคุณเจเน็ตนะคะทางคอเพลและแฮนซัมคอลนะคะก็แล้วก็ทางโค้ชทั้ง 3 ท่านด้วยกันนะคะอยากจะฝากนะคะ Mister Smart Thailand นะคะเป็นเวทีที่แบบว่าคือรับทรานะคะเป็นเวแรกที่มี 2 มงนะครับเพราะว่าในคอนเซปต์ของ
ว้าว
keyword เรานะครับความหล่อที่ออกแบบได้นะคะความหล่อทุกคนสามารถออกแบบได้หมดนะครับอยากให้ทุกคนได้ติดตามนะครับเพจMister Smart Thailand นะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะคะเริ่มรับสมัครแล้วนะคะปิดรับสมัครในวันที่ 5 กรกฎาคมนี้นะครับและวันที่ 9 นะครับเราจะมาออดิชั่นกันนะครับว่าใครจะเข้ารอบไปเป็น Mister Smart Thailand ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
insert ก่อนครับผม
โอ้ยเหงื่อ
ต้องอยู่เฉยๆอย่าขยับตัว
ใช่
ยืนเฉยๆเหงื่อก็ออก
เออฟิตอยู่นะ
ซึมแล้ว
อบอร่อย
<laughs> อบอะไร
ขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะ กล้องสองไปได้เลย
หลังต่อนะครับหนึ่งสอง ไปนะครับ